ก็คนไทยครับช่วยเหลือกันไป มอเตอร์ไซค์เสีย ไม่มีเงินติดตัว จะไปลพบุรีมาจากมุกดาหาร นี่ครับซื้อข้าวกล่องให้ครับนี่ กับน้ำขวดหนึ่ง ครับก็เดี๋ยวจะเอารถเนี่ยไปไว้ที่ป้อม ตำรวจฝากไว้ก่อน แล้วคงจะให้เงินค่ารถ เดินทางไปลพบุรีครับผม ช่วยกันไปครับเราคนไทยครับ ไม่ทอดทิ้งกันครับ แต่ช่วยมากช่วยน้อยก็ถือว่าช่วยครับไม่เป็นไร ส่งค่ารถเดินทางไปลพบุรี ซื้อข้าวให้กินครับคนไทยครับช่วยเหลือกันครับอินซีเจ็ดรถยก รถยกสายบุญครับผม เจออย่างนี้ก็ต้องช่วยกันครับไม่มีเงินติดตัวรถมอเตอร์ไซค์ สตาร์ทไม่ติด น่าจะเครื่องน็อกครับผม ครับนี่คือรถที่ผมจูงมานะครับเป็นไงพี่ไม่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานเนี่ย โอ้หิวจัดเลยเนาะ มาจากไหนพี่
มุกดาหารครับ
มุกดาหารเนาะ พอดีผมได้รับแจ้งก็เลยซื้อข้าวกับน้ำมาให้เด้อพี่ เดี๋ยวกำลังจะหาทางหาเงินให้พี่อยู่ เพื่อเอารถจอดฝากไว้แล้วก็นั่งรถโดยสารไปบ้านบ้านอยู่ไหน
วังม่วงครับ
วังม่วงลพบุรี
สระบุรีครับ
สระบุรีเนาะ รอผมแป๊บหนึ่งเด้อครับผมอินซีเจ็ดรถยกครับเจอผู้หญิงผู้ชาย
ครับขอบคุณครับ
หิวข้าวเลยซื้อข้าวซื้อน้ำให้นี่แล้วก็ ลาก มอไซค์มา ครับผม อ่ะช่วยเหลือกันไปครับเราคนไทยกินเลยพี่ไม่เป็นไร อย่ากินด้วยน้ำตา เราลูกผู้ชายพี่ไม่เป็นไรผมไม่ทิ้งหรอกพี่ ครับผม
บุญมี วันนี้ไปเจอ
ครับ
คนเดือดร้อนตรงไหนอะ
อะไรนะ
ไปเจอไปช่วยเหลือคนตรงไหน
อ๋อพอดีได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ครับ
ว่ามีผู้ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาจากมุกดาหารถูกโกงค่าแรงรถเนี่ยเสียอยู่ที่พิจิตร
โอ้ครับ
ขอความช่วยเหลือเอารถยกไปช่วยดูแลหน่อยก็เลยไป
ครับผม อ๋อครับ
ปรากฏว่าก็เลยสอบว่าถูกโกงค่าแรงเงินไม่มีไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อครับผม
เสร็จแล้วผมก็เลยบอกว่า ผมเดี๋ยวผมซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินแต่ว่าเอารถอ่ะเอาไปไว้ที่ป้อมตำรวจปากทางก่อนโดยเบื้องต้นแล้วก็ซื้อข้าวให้ครับผมพอไปถึงเสร็จแล้วทีนี้ก็
อ๋อครับ แล้ว
รถเนี่ยถ้าจะเอาไปต่อเนี่ยคือเครื่องพังก็เลยฝากไว้ที่โรงพัก
อ๋อครับ
ครับฝาก ทีนี้ผมก็บอกให้กินข้าวก่อนพอน้องได้กินข้าวกินอะไรก็ร้องไห้ไปด้วยกินไปด้วยยกมือไหว้ด้วย
อ๋อครับผม
ผมก็เลยบอกว่างั้นแป๊บนึงรวบรวมเงินก่อน
เดี๋ยวไปได้เยอะ
อ่าแล้วจะไปที่ไหนไปวังม่วงจังหวัดสระบุรีผมก็ได้มอบเงินให้ห้าร้อยบาทเป็นค่ารถแล้วก็โบกรถแต่นิมิบัสนะครับอ่ารถสายลพบุรีอ่ะไปลงที่มวกเหล็กแล้วก็ต่อรถไปที่วังม่วงครับผม
อ๋อ อ๋อแล้วได้ได้ใครช่วยเหลือไปล่ะหรือบุญมีออกคนเดียว
อ๋อมีมีตำรวจช่วยครับผมก็เลยมอบเงินให้ห้าร้อยครับผม
อ๋อรวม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 ช่วยกัน
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อครับขอบคุณแทนคนเดือดร้อนนะเด้อโอ้โอเคครับโอเคครับอ่าแค่นี้กันนะขอบคุณมากนะครับทำความดี
ก็ไม่เป็นไร ครับ
ด้วยหัวใจขอบคุณมากครับครับครับผม
ผม ครับ